พี่น้องครับ รู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมอยู่กับใคร วันนี้ผมได้มีโอกาสอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ได้ดลใจนะครับได้ตักดีรให้ผมได้มาเจอกับพี่น้องมุสลิมใหม่ท่านหนึ่งที่ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวให้พี่น้องได้ รู้จักกับพี่น้องท่านนี้เลยครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมสลาม
ครับผมเดี๋ยวพูดดังนิดนึงนะ
ได้
อย่ามาครับ อยากให้ พี่น้องช่วยแนะนำตัวเองนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเดิมชื่อดีเล่นครับแต่ว่าถ้าชื่ออิสลามคนไทยเรียกได้โคลินโคลิน
คอ
โคลิน
คอลินเดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นคนประเทศไหนครับเนี่ย
ครับ จริงๆอังกฤษแต่ว่าโตที่ออสเตรเลียครับ
คือภาษาพื้นเดิมเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทย
ไม่ครับ
แต่ตอนนี้พูดภาษาไทยอยู่
ครับ
โอ้โห แล้วก็นี่เป็นคือตอนแรกผมตกใจเพราะว่านี่พูดภาษาใต้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาเหรอพูดกลางได้ไหมครับผม
ก็ได้แต่พยายาม
<laughs> แต่ใต้นี่คล่องเลย
ครับก็จัดกว่า
เอาเหรออันนี้ อยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ
6 ปีครับผม
6 ปีนะ
ครับ
โอ้โหแล้วรับอิสลามมาคุยเรื่องการรับอิสลามบ้างดีกว่าว่ารับอิสลามมาได้นานขนาดไหนแล้ว
2 ปีประมาณนั้นครับ
2 ปีนะครับประมาณ2 ปี คือตามที่ผมเข้าใจเนี่ยพื้นเดิมเนี่ยนะครับคนต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีศาสนาพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าก่อนมารับอิสลามเนี่ยเรามีความเชื่ออะไรไง
ก็ จริงๆตั้งแต่เกิดก็ไม่มีความเชื่อครับก็คือพ่อแม่ก็ไม่มีความเชื่อก็ทั้งครอบครัว ไม่เชื่ออะไรสักอย่างเลย
ไม่มี ไม่เชื่ออะไรเลย
ใช่ครับ
แล้วเรามองศาสนาเป็นยังไงตอนแรก
ก็เรื่อง ไร้สาระเรื่องโง่เลยครับแต่บอกตรงๆก็
อืม
สไตล์ประมาณนั้นครับ
อืมจนกระทั่งว่าเรามาสู่การรับอิสลาม
ครับ
ครับผมพอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่าตอนรับอิสลามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคร่าว
ก็ได้ ภรรยาครับก็เลยรับปะนั้นตอนแรกก็
ๆอืม
รับแค่ชื่อเฉยๆแต่ว่าก็พอปะปามายังปะนั้นก็โอเคเริ่มเข้าเริ่มศึกษาจริงๆเลยครับ
อืม อืจนตอนนี้เนี่ยรับมาได้ก็คือ2 ปีแล้ว
ครับ2 ปี
หลังจากที่เราได้รับอิสลามแล้วก็ เราได้เรียนรู้อิสลาม ลึกมากขึ้นเนี่ยเรามองว่าอิสลามมันเป็นยังไงครับแตกต่างจากแนวทางอื่นยังไง
มันก็รู้สึกว่าเป็นศาสนาที่ไม่รู้รู้สึกว่าถูกต้องก็ อ้าวถ้า ไม่ใส่ร้ายศาสนาอื่นทางมุสลิมก็มีห้าเวลาก็มีทุกวันก็
ครับ อืม
รู้สึกว่ามันใช่มากกว่าครับ
อืแล้ววันนี้เนี่ยเรามารวมมาที่มัสยิดวันนี้มาทำอะไรครับมาทำอะไรวันนี้
มาฟังพยานครับผม
ฟังเลยนะ
พยาน
ฟังบยาน
ครับ
อัลลอฮฺอักบัรอันนี้คือ ถ้าหากว่าฟังแค่เสียงเนี่ยผมคิดว่าเป็นคนไทยนะครับคนใต้นะ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์อยากให้ฝากอะไรสักนิดนึงครับถึงผู้ที่กำลังศึกษาอิสลามอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจว่ารับไม่รับดีอยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็ รับดีว่าน่าจะหลายคนก็ไม่อยากรับก่อนเพราะว่าบอกว่าผมทำบาปแบบนี้ผมยังทำอันนั้นไม่ได้ก็แต่ว่าก็รับก่อนดีว่าก็ค่อยพัฒนาอย่างอื่นก็ได้ก็คือ
อืม
รับไปเสียก่อน
มาชาอัลลอฮ์คือรับไปก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องของภาพเรื่องอะไรที่ยังทำไม่ได้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ใช่ครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็คุณดีแลนนะครับผมอันนี้ก็รับอิสลาม2 ปีอายุเท่าไหร่นะครับ
23ครับผม
23 ปีนะครับ ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์ฝากพี่น้องช่วยดูอาให้น้องดีแลนนะครับได้ มีความหนักแน่นยืนหยัดอยู่ในอิสลามต่อไปแล้วก็เดี๋ยวคงได้มีโอกาสมาพูดคุยกันต่อใน EP ต่อไปใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์